แรก
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ผมมาอยู่เป็น คนอยู่เมืองบนนี้ประมาณสามสิบปีนี้ กำลังมีปีนี้ ที่ฝนไม่มีแล้วน้ำท่วมก็ตกใจ เรือก็ล่มเครื่องก็จมน้ำแถมเรือลงลอยหายเขา
ที่อุบลราชธานี เกษตรกรริมโขงและชาวประมงได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนจากความผันผวนของระดับแม่น้ำโขง ส่วนหนึ่งอาจด้วยลักษณะภูมิประเทศที่เอื้อต่อการใช้ประโยชน์ของคนจำนวนมากบนฝั่งแม่น้ำโขงในพื้นที่ช่วงนี้
เมื่อวันที่ยี่สิบหก เดือนธันวา มันขึ้นสองวันนี่ท่วมหมดเลยนะ สองวันนี่ท่วม กระเทียม หอมหัวแดง ข้าวโพดผักชีผักกาดผักคะน้าท่วมตายหมดเลยเน่าเปื่อยหมดเลยแต่ ชาวบ้านก็ไม่รู้นะว่ามันมามันมาได้ยังไงฝนไม่มีนะแต่น้ำขึ้นสูงก็ประมาณ สามเมตร
สามเมตรนี่คือ
มีความชันนะไม่ใช่ทาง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 ลาดเอียงนะ ทางลาดชันอย่างนี้เลยนะ
อ๋อทางตรงเนี่ยเหรอสามเมตร
ครับ อืมสามเมตร
เยอะนะครับนั่น
ถ้าเป็นทางชันก็นู่น
น่าจะเยอะกว่านั้นนะ
ผมว่านู่นเลยเลย
เออเออ
แล้วประมาณเนื้อที่ประมาณสักห้าร้อยไร่น่ะอยู่ที่ ที่มันท่วมน่ะมันมันโล่งเตียนหมดเลยเน่าเปื่อยไปกับน้ำเลย
ห้าร้อยไร่นี่คือไร่ผัก
ผักชี ผักกาดข้าวโพด ถั่วลิสง แล้วก็ กระเทียมหอมหัวแดง ผักชีลาวเราอะใบเล็กๆ
ไปหมด
คือเน่าหมดเลยนะเปื่อยหมดเลยแค่สองวันได้เรื่องแล้วทีนี้มันท่วมมันท่วมเป็นอาทิตย์นะ
ก็ก็คือ อ๋อ
เออถ้าฝนไม่มี อย่างนี้น้ำขึ้นอย่างนี้ผมว่าไม่ได้มาจากไหนก็คือ ผลกระทบจากน้ำเขื่อน ที่ทางตอนบนที่เขามีเขื่อนแล้วเขาเปิดเขื่อนลงมา เพื่อระบายน้ำมันก็เลยมีผลกระทบอย่างนี้แต่เด็กถามว่าตรงนี้มีใครรับผิดชอบไหมก็ไม่มี
น้ำโขงเริ่มลดเป็นหน้าแล้งเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
พฤศจิกาลดยัง
ก็เริ่มตั้งแต่เดือนเอ่อเดือนกันยาเลยนะ
อ๋อ
เมื่อปีกายนี่เดือนกันยานี่ฝนไม่มีแล้วนะ แต่น้ำเริ่มลดแล้ว
น้ำก็จะค่อยๆเริ่มลดแล้วก็ใส
เออลดมาเรื่อย แล้วก็ค่อยใส ไปโดยอัตโนมัติของมัน
ๆครับ
แต่อย่าง พอน้ำใสปุ๊บ มันจะมีไข้น้ำคือยังไงล่ะเขาเรียกอะไรภาษาอีสานเขาเรียกเทา
ครับ ปรากฏการณ์น้ำโขงขึ้นฉับพลันในฤดูแล้ง ส่งผลกระทบทันทีต่อชาวประมงในจังหวัดอุบลราชธานี
ก็ตกใจ เรือก็ล่มเครื่องก็จมน้ำแถมเรือลงลอยหายเขา ไปอีกหาหาหาเรือไม่ได้ไม่ไม่ของคนอื่นของผม
ลุงเหรอครับ
ผมผูกเชือกมันใหญ่มันเลยไม่ขาดไป
เยอะไหมครับที่เรือหายไป
คือน้ำมันมามามาไวมาก บางคนสองวันก็เห็นน้ำมันลดแล้วก็ไม่ได้ไปดูเรือเนาะก็ผูกเชือกอ่า ทำเชือกให้มันยาวๆเอาไว้แต่พอมันน้ำมันมาไวนะน้ำมันแรงมาก พัดเรือลงน้ำแล้วก็จมในที่สุด
เท่าที่เราเท่าที่ลุงรู้เนี่ยหายไปกี่ลำครับ
ก็อยู่อยู่ที่บ้านน่ะมันมีอยู่ห้าลำ
ที่หายไปเลยเนี่ยนะ
ที่หายไปเลยไม่ได้
ทั้งเรือทั้งเครื่องทั้ง
ทั้งเครื่องไปไปเลยไม่รู้ว่าไปไหนแต่นำหาไม่เจอ
เราได้คุยกับคนที่เรือหายไหมครับ เขารู้สึกยังไง
เขาก็เขาก็เสียใจนะแต่ถามว่าไอ้ตรงพอเสียใจตรงนี้แล้วมีมีใครมาเยียวยาไม่มีเลยก็ต้องหาเองเหมือนเดิม ต้องกู้หนี้ยืมสินมาซื้อ ใหม่หมดเฉพาะไอ้หมู่บ้านเราสี่สี่หมู่บ้านนะ ที่ ที่หาปลาในน้ำโขงมีนะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะ มันมีบ้านสำโรง บ้านร่องคันแยงน้อย บ้านร่องคันแยงใหญ่ และก็บ้านผาชันสี่หมู่บ้านหาปลาตลอด เป็นอาชีพหาปลา
เป็น
เยอะ
ครับ สัญญาณความผิดปกติของระดับแม่น้ำโขงในช่วงฤดูแล้งเริ่มชัดเจนขึ้นตามลำดับ
แถวแถวบ้านผมนี่มัน เดี๋ยวนี้มันหน้าผามันชันนะเนาะ มัน แทบจะเอา ไอ้ น้ำขึ้นมาแทบจะไม่ได้เลยเพราะว่ามันชัน เป็นถ้าแถวแถวชานุมาน แถวทางนี้เออเขาเอามาได้เพราะว่ามันกว้าง
หมายถึงว่าเอาน้ำขึ้นมาบนตลิ่งเอามาใช้
มาใช้ทำน้ำประปาอะไรเนี่ยมันมันมัน มัน ผมว่ามันจะเกี่ยวกับเขื่อนหรือไม่นะ ที่ทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางได้ บางปีนะมันจะมีหาดทรายมาถมแล้วก็มีดินมีตะกอนมาถมแล้วก็สูงมากด้วยนะแต่บางปีไม่มีเลย เป็นโขดหินล้วนๆเลย
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไม
เออเพราะอะไร
วันนี้ก็บางปีก็มีทราย บางปีก็ไม่มีทราย
ใช่ นี่นี่นี่คือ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 มันมันจะเกี่ยวเรื่อง เอ่อ ของเขื่อนที่เขาเปิดน้ำแล้วทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางไหม
ในฐานะชาวอุบลราชธานี สมพงษ์ยืนยันว่าการก่อสร้างเขื่อนบนลำน้ำโขงควรหยุด เพราะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสำหรับทุกฝ่าย
หยุดสร้างเขื่อนซะ ถ้าจะสร้างเขื่อนเพื่อเอาไฟฟ้ามาใช้นะ วิถีทางเลือกการสร้างไฟฟ้าที่จะเอามาให้ประชาชนหรือว่ามันมีมาก มันมีทางเลือกที่ดีกว่านี้เยอะ มันมีเขื่อนแล้วมันทำให้หนึ่ง มันเฝ้าระวังเรื่องภัยพิบัติไอ้ตรงนี้ยาก บางทีอยู่ดีวันดีไอ้คนที่อยู่ริมโขง เกิดน้ำขึ้นฉับพลัน ตลิ่งพัง ดินทรุดไหลลงไปนี่ มันมีนะครับมันมีมันมันเคยมีแต่ว่าตรงนั้นไม่มีใครมารับผิดชอบเลย คือทั้งบ้านทั้งครอบครัวไหลลงน้ำโขงไปเลย มันมีเขื่อนแล้วมันทำให้หนึ่ง มันเฝ้าระวังเรื่องภัยพิบัติไอ้ตรงนี้ยาก บางทีอยู่ดีวันดีไอ้คนที่อยู่ริมโขง เกิดน้ำขึ้นฉับพลัน ตลิ่งพัง ดินทรุดไหลลงไปนี่ มันมีนะครับมันมีมันมันเคยมีแต่ว่าตรงนั้นไม่มีใครมารับผิดชอบเลย คือทั้งบ้านทั้งครอบครัวไหลลงน้ำโขงไปเลย เอออย่างอย่างพวกผมเนี่ยหนึ่ง นาผมก็ท่วมนะ เออที่นาผมเนี่ย ถ้าปีไหนเขื่อนจีน อย่างเมื่อปีห้าห้านะเขื่อนจีนจะพัง ต้องระเบิดสันเขื่อน เพื่อระบายน้ำมาท่วมนาผม ผมก็ดูข่าวอยู่เพราะว่ามันมีรายงานข่าวเขาเขารายงานมาอยู่ มันท่วมนาผมแต่ถามว่าค่าตอบแทนตรงนี้ ที่ข้าวผมเสียหายมีใครมาชดเชยไหมเปล่าเลย มันก็สูญเปล่านั่นแหละ
ครับ
นี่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 แค่แค่ แค่น้ำจากจีนมานะ ถ้ามันเกิดมีเหมือน อยู่ชัยบุรีถ้ามันสำเร็จตอนนี้นะตายเลยชาวบ้าน